สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะมาทำคอนเทนต์เตรียมรถก่อนออกทริปพิชิตภาคเหนือนะครับเป็นจังหวัดสุดท้ายที่บูมยังไม่เคยไปนะครับในทริปทริปนี้อ่ะในทริปทริปนี้นะครับเรามีสมาชิกครับจากกลุ่มอยู่บ้านไม่เป็นนะครับทีมสุราษฎร์ธานีวิ่งขึ้นมาหาเรานะครับจะมาถึงบูมในอีกไม่ช้านี้แหละอ่ะเราทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวพวกเขาก็น่าจะมาถึงบูมแล้วแหละโอเค การเตรียมรถของบูมในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักมากๆอาจจะไม่เป็นทริปที่ยาวนานเท่าตอนเอา Forza สามร้อยไปพิชิตภาคใต้นะครับอาจจะไม่เต็มเท่าตอนนั้นแต่ก็มีอะไรที่แบบจัดหนักจัดโหดอะบอกเลยจัดหนักจัดโหดมากกว่า Forza หลายเท่าตัวนะครับทริปนี้เราไปกันรวมๆประมาณเกือบสิบวันนะครับย้ำว่าเกือบสิบวันก็ภาคเหนือเสร็จต่ออีสานนะครับอีสานก็เป็นจังหวัดที่บูมไม่เคยไปเหลืออยู่อีกสามจังหวัดจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามนะอ่ะโอเคใน อี พี นี้นะครับเราได้ทำการ service รถต่างๆนานานะครับเพื่อรอวันนี้เลยวันที่เราจะออกทริปบูมได้ทำการเปลี่ยนของเหลวนะครับจากร้าน John Rider Shop โดยพี่เก่งรังสิตดูแลรถบูมนะครับของเหลวที่เราใช้ก็จะเป็น Liqui Moly เต็มระบบเลยจัดแบบเต็มระบบเลยแล้วก็วันนั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนจานนะครับใส่จานสองหกเจ็ดจากเฮียตู่ปากน้ำนะครับอันเนี้ยเป็นจานรุ่นใหม่ซึ่งข้อดีของมันนะครับจานมันใหญ่ขึ้นเบรกมันก็ดีขึ้นคิดง่ายๆเลยจานใหญ่ขึ้นทำความร้อนได้ดีกว่าอ่าแล้วก็อ่าเจ้าจานสองหกเจ็ดอ่ะข้อดีก็บูมได้ทำไว้แล้วว่ามันมีข้อดีอะไรมั่งที่มันแตกต่างจากสองสี่ศูนย์ตัวรุ่นเก่าเราทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับอ่ะโอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเรากลับมาปุ๊บเราก็ได้ทำการติด rack เพิ่มเป็น rack ของทาง Dinoco Thailand นะครับซึ่งการติด rack ครั้งนี้มันเป็น rack อลูมิเนียมมันไม่ได้หนักมากมายบอกเลยว่าไม่ได้หนักมากมายนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยน rack หลังเป็น rack หลังรุ่นใหม่จากทาง Dinoco Thailand ที่เขาเพิ่งมีตอนนี้นะครับแต่ rack หลังที่เราใช้ยังเป็นเหล็กอยู่นะครับทุกคนย้ำว่ายังเป็นเหล็กอยู่อ่าซึ่งมันก็ได้ความแข็งแรงเข้ามาแต่ rack ข้างอ่ะเป็นอลูมิเนียมเกือบทั้งหมดเลยเบามากๆกล่องที่เราใช้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับกล่องข้างกล่องหลังอ่าอันนี้บอกเลยว่าบูมเสริมเพื่อให้แม่บ้านอ่ะมันขนของได้สะใจของมันเลยสำหรับในทริปทริปนี้นะครับเพราะว่าเราไปทั้งทีเนาะก็อยากแบบ relax เต็มที่เลยนางทำงงทำงานก็ให้ relax ที่ทริปนี้เลยจะเรียกว่า relax หรือเปล่านะครับแม่งไกลอยู่เหมือนกันแล้วเราก็เที่ยวหลายที่ในแผนนะอ่ะคราวนี้ครับเราทำการเสริมกล่องข้างเข้ามาน้ำหนักรถนะครับมันก็เพิ่มขึ้นกล่องมันก็กางออกเนาะมันก็ชนลมเยอะขึ้นนะครับคราวนี้บูมก็ต้องทำการไล่เม็ดใหม่ เออไล่เม็ดทำชามกันใหม่ ซึ่งครั้งเนี้ยบูมได้บุกไปหาพี่บอลนะครับ ช่างบอลโรงกลึงคอนเซปต์พวกกันนะครับ เออซึ่งบุคคลคนนี้นะครับ เขาไม่ค่อยอยากออกกล้องมากเท่าไหร่นะครับ แต่บูมต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นเหมือนอาจารย์ของบูมนะครับ บูมแกะชุดข้างเป็นยิงน็อตชามเป็นไล่เม็ดเป็นก็เพราะพี่บอลเลยอ่าแต่ว่าครั้งนี้เราก็ บอกเลยว่าบูมอ่ะอยู่กับพี่บอลมาประมาณสองปี ยังไม่เคยได้ชิ้นงานจากโรงกลึงพี่บอลนะครับ และวันนี้เราก็ได้แบบมีโอกาสเนาะเราขอร้องเลยครับ ขอร้องพี่บอล เพราะว่าพี่บอลเขาไม่ได้ไม่แบบจะเรียกยังไงอะเขาไม่อยากทำให้ใคร เพราะว่าเขามีโคกับร้านดังร้านใหญ่อยู่ อยู่ในประเทศไทยนั่นแหละ แต่ร้านร้านนี้ครับ ส่งของออกทั่วประเทศเลย รวมถึงนอกประเทศนะครับ ร้านเนี้ยผมขอไม่เอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้พี่บอลเขาอันนั้นนะครับ อ่ะโอเคเราก็ได้ชุดชามของพี่บอลละใส่กับเจ้า ADV350 คันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเออแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่ารถบูมอ่ะเป็นข้าง Open Cam Remap จากทาง ด็อกเตอร์ Racing นะครับ เซตนี้บูมก็ใช้งานบอกเลยว่าบูมชอบ ชอบตั้งแต่ Forza แล้ว เราก็ยังใช้งานอยู่ไม่ไปยุ่งอะไรกับ เซตในของเขานะครับ มีเปลี่ยนแค่ชุดชาม ชุดชามอย่างเดียว เพราะว่าบูม ไล่ชุดกล่องอ่ะ เราต้องการรอบทัวริ่ง แต่ชามที่บูมใส่อยู่เป็นชามแบบ เขาเรียกอะไรซิ่งอ่ะ เออ ต้นมันจะจี๊ดจ๊าดนะครับ ชามของทาง ด็อกเตอร์ Racing แต่ว่าพอเราติดกล่องปุ๊บ ความจี๊ดจ๊าดอะบูมไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแหละ บูมต้องการให้มันไหลชนลมไหลๆได้ เราก็เลยไปขอร้องพี่บอล แต่พี่บอลก็ ยอมทำอ่ะ โอเค คราวนี้ครับ พอเราเสร็จจากร้านพี่บอลเนาะ บูมก็ได้ไป service รถกับสุภสินฮอนด้า สุภสินฮอนด้าเราได้ไปเปลี่ยนสายพาน อันนี้ครับ เป็นสายพานที่ถอดออกจาก ADV350 นะครับ อันเนี้ยเราใช้งานมาแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร กับชุด ชาม ด็อกเตอร์ Racing สเต็ปข้าง Open Cam Remap นี่ สายพานบอกเลยว่ายังดีอยู่นะครับ แต่เหตุผลที่บูมเปลี่ยน บูมเปลี่ยนเพื่อจะเอาเส้นเนี้ยไว้สำรอง เพราะว่าบูมไปทริปครั้งเนี้ยบูมกะกิโลไม่ได้ว่ามันจะเท่าไหร่ เราเราไม่สามารถคำนวณได้ บูมไม่อยากไปนั่งเสียเวลา service รถกลางทาง เลยก็เลยตัดสินใจอ่ะ เปลี่ยนก่อนเลยดีกว่า แล้วเก็บเส้นเนี้ยไว้สำรองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสายพานอ่ะ มันต้องดูกันแบบนี้ครับทุกคน นี่เดี๋ยวเอาให้ดู อันเนี้ยหนึ่งหมื่นสี่พันกิโลเมตรนะครับ บูมใช้งานไปนะ อ่ะ อยู่ที่ ความความกว้างของหน้าสัมผัสอะครับ ที่เวลาสายพานมันจะโดนบีบอะตรงนี้มันจะสึก ดูสายพานให้ดูสองส่วนนะครับ ดูตรงรางตรงนี้ว่ามีแตกงาไหมมีรอยแตกหรือยัง กับดูตรงนี้ว่ามันหายไปมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ของบูมอะสายพานเส้นเนี้ยหนึ่งหมื่นสี่พันกิโลอยู่ที่ สองเซนกับอีกเจ็ดมิลนะครับสองเซนกับอีกเจ็ดมิล ซึ่งตอนที่บูมให้ช่างเทียบอะของใหม่อะจะประมาณห่างกันอยู่แค่นิดเดียว ก็แสดงว่าหายไปแค่มิลเดียว ใช้งานกับชามปรับองศานะครับ ตัว ซี เอ็น ซี จากทาง ด็อกเตอร์ Racing หนึ่งหมื่นสี่พัน โล หน้าสัมผัสหายไปเพียงแค่ มิลเดียว อ่า ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าถือว่าดี ดีมากๆ มิลเดียวอ่ะ มิลเดียวก็คือเหมือนหน้าสัมผัสมันถูกปรับเข้ากับชามแค่นั้นเอง เออ เพราะว่าองศาตอนแรกมันเป็นองศาชามเดิมไง แต่พอเราใส่ชามแต่งปุ๊บ มันก็ต้องปรับองศาให้เข้ากับตัวชามเรา นั่นแหละครับ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลถือว่ายังไม่มีผลเสียหายนะครับ เราให้ดูนะครับทุกคน นี่จานดู นี่เอาให้ดู นี่สายพาน แตกลายงาแบบนี้ ถือว่ายังน้อยนะครับ ย้ำว่ายังน้อยนะ สำหรับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ กับการขับขี่แบบแบกแบตเตอรี่มาอะไรแล้วก็อัดแบตเตอรี่มาอะไร ถ้าเราแกะออกมาแล้วเจอสายพานนี่ อาการเนี้ยคือไม่ไหวแล้ว เห็นไหมทุกคน คนละ feel กับเส้นเมื่อกี้เลย อันนี้คือไม่ไหวแล้ว ทิ้งอย่างเดียวนะครับ อย่าไปฝืนใช้นะ เออ ถ้าใช้อ่ะ ขับคานคานอ่ะ มันก็ได้อยู่ อาการนี้นะ แต่ไม่แนะนำ ไม่แนะนำแล้ว อย่าหาเรื่องเลยดีกว่า อ้อ แล้วก็เส้นนี้นะครับ เป็นของ Forza สามร้อย พี่บอลเขาอยากรู้ว่า ของ Forza สามร้อย อ่ะ กับ Forza สามห้าศูนย์ หรือ ADV350 อ่ะ มันเอามา adapt ใส่ด้วยกันได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ตัวหน้าแป้น ของ สามห้าศูนย์ ใหญ่กว่า แล้วก็ระยะความยาวของสายพานอ่ะ สามห้าศูนย์ ยาวกว่า ใส่ไม่ได้ครับผม อ่า โอเค แล้วคราวนี้ครับ พอเราเปลี่ยนสายพานเสร็จเนาะ พวกแหวน พวกน็อต ปูก็เปลี่ยนด้วย เพราะว่าเราทำการสวิตช์รถบ่อย พวกน็อตหัวพวกนี้มันจะไปก่อน แล้วก็มีอาการยืด อ่า ทำให้ชามเราอาจจะเสียหายได้ อ่ะ โอเค พอเรา service ช่วงชุดหน้าเสร็จนะครับ เราก็ให้ทางร้านนะครับ ช่างกอล์ฟครับ เอาชุดคลัตช์หลังของเราครับ ไปทำการล้าง แล้วก็เช็คว่าคลัตช์ของเราอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร มันยังไปต่อได้อีกไหม เพราะว่ารถบูมทำข้าง Open Cam Remap แล้วเราก็แบกหนักพอสมควรนะครับ และคลัตช์ที่บูมใช้ย้ำว่าเป็นคลัตช์เดิมโรงงานจาก Honda คลัตช์เดิมเลย เออ เพราะว่าทางร้าน ด็อกเตอร์ Racing อ่ะ เขาบอกว่าคลัตช์เดิมอ่ะ เพียงพอต่อการใช้งาน บูมก็เชื่อเขาแล้วก็ใช้ แล้วมันก็เพียงพอจริงๆครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรที่เราใช้งานไป บอกเลยว่าคลัตช์เดิมเหลือเยอะมากๆ ยังเหลือแบบเป็นแบบโห เยอะอะ เยอะเลยอะ แล้วคราวนี้เราก็ให้พี่ก๊อฟอะทางร้านสุภสิน Honda เขาทำการล้างนะครับ และความฟลุกของบูมก็คือทางร้านสุภสิน Honda มีจาระบีของแท้จากโรงงาน เออ มันจะเป็นจาระบี ที่มันไม่มีขายอะ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องเบิกชุดชามยกชุดมาครับ มันจะแถมมาแล้วให้เราอะมาอัด แต่ตอนนี้ทางร้านสุภสิน Honda เขามีอยู่เซตนึง คือถ้าหมดแล้วก็จะไม่มีนะครับ ตอนนี้ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรีบไปร้านสุภสิน Honda คุณจะได้จาระบีตัวนี้ใส่กับรถของคุณ เออ แต่ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ทางร้านก็บอกหมดแล้วหมดเลย เพราะว่ามันไม่สามารถมาเบิกหรือซื้อขายกันได้ อ่า โอเคครับทุกคน อ่ะ คราวนี้พอเรา service ต่างๆนานาเสร็จมาแล้วนะครับ บูมก็ได้บุกไปหาพี่โพด ร้านช่างโพดโคตรโกงนะครับ นครสวรรค์ไปให้พี่โพดเปลี่ยนผ้าเบรกหลังให้บูมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผ้าเบรกหลังของบูมอ่ะบูมใช้โบ้ปักข้างโยกล่างนะครับ และวันแรกที่เราใช้อ่ะก็คือตอนนั้นรถ หนึ่งพัน กิโลเนาะเราก็เปลี่ยนผ้าเบรก คือซื้อปั๊ม Brembo มาเขาให้ผ้าเบรกมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ใช้ผ้าเบรกของเขา บูมซื้อตัวท็อปครับ บูมเอา Brembo ตัวท็อปมาเนี่ยตัวเนี้ยที่มันเขียนว่าซิสเตอร์ตัวเนี้ย แล้วก็รหัส ศูนย์ เจ็ด บี บี สอง ศูนย์ เอส พี ตัวนี้ครับมันจะเป็นเนื้อทองแดง มันเป็นเกรดสนามแข่งครับทุกคน อ่า บูมเปลี่ยนตั้งแต่พันโลนะครับ ตอนนี้รถบูม หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร แต่ไอชุดที่ถอดออกมาก็คือเซตนี้ เซตใหม่เข้ากับตัวรถไปแล้ว ก็คือ เราใช้งานไปประมาณรวมๆ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ มันจะเหลือประมาณนี้ นี่ครับ อันเนี้ยถ้าคนใช้งานทั่วไปไม่ซีเรียส ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ย้ำนะว่าถือว่ายังใช้ได้อยู่ แต่อย่างบูมอ่ะ บูมเป็นสายออกทริปอ่ะ คือเหลือขนาดเนี้ย บูมเรียกว่าหมด อ่า พอดีมีสายเข้าสักครู่นะครับ เราถ่ายคลิปกันอยู่ อ่ะ โอเค ต่อครับทุกคน ซึ่งตอนที่เราวัดนะครับทุกคน วัดขนาดอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า อันนั้นน่ะที่เราวัดมันจะได้ประมาณ ห้า มิลนะครับ ของใหม่ ของใหม่จะอยู่ที่ ห้า มิล เนื้อผ้าเบรกนะครับ ที่เราให้พี่โพดวัดวันนั้นน่ะ คือเนื้อผ้าเบรกมันจะสูงขึ้นมาประมาณนี้ คือ ห้า มิลนะครับทุกคน แต่พอเราใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน น่ะ เนื้อผ้าเบรกเหลือแค่นี้ก็เท่ากับ มิลครึ่ง ใช้เหมือนเราใช้ไปประมาณ สองจุดห้า มิล ใช่ปะ ไม่ดิ มิลครึ่งกับ ห้า มิล เหลืออะไร สาม สามจุดห้า อ่า เราใช้ผ้าเบรกไป สามจุดห้า มิลนะครับ กับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร สำหรับเจ้าผ้าเบรกตัวนี้ ส่วนข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่หมดนะครับ ข้างหน้าบูมก็ใช้ผ้าเบรกของ Brembo เหมือนกัน แต่ว่าตัวปั๊มเป็น Nissin สี่ pot นะครับ แต่เราใช้ผ้าเบรกรุ่นนี้เลย Sinter ตัวนี้จาก Brembo เหมือนกัน ซึ่งยังไม่หมด เพราะว่าเบรกหน้ามันแตะนิดเดียวแล้วมันอยู่เลยไง เพราะว่ามันเป็นหมุดโฟสจานคำอีกมันเป็นหมุดโฟสที่มันกระแทกกันปักปักปัก แต่ข้างหลังมันเป็นจานชิ้นเดียว มันไม่หมุดโฟสพอเราเบรกอ่ะ เราใช้เบรกระยะนานกว่าการกำเบรกหน้า เข้าใจไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมอธิบายแล้วทุกคนเข้าใจไหมเนาะ แต่มันมันเบรกแล้วมันไหลอ่ะ พอมันไหลผ้าเบรกมันก็จะถูกเสียดสีนานกว่าเบรกหน้า เออ เพราะว่าเบรกหน้าเรากำปุ๊บ หมุดโฟสมันกระแทกกัน ปัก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 เหมือน เอ บี เอส อะครับทุกคน มันก็เลยอยู่ไว อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ พอเรา service ต่างๆนาเสร็จแล้ว บูมก็ได้ทำการแกะกรองของ Data Tech เอาออกมาดู อันนี้บูมก็เปลี่ยนตอน หนึ่งพัน โลเหมือนกัน ใช้งานไปแล้ว รถบูมตอนเนี้ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็เท่ากับใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน ย้ำว่า หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ อันเนี้ยบูมทำการล้างมาแล้ว ซึ่งขั้นตอนการล้างอ่ะ ก็คือใช้น้ำเปล่ากับแปรง แต่ต้องย้ำว่าควรใช้แปรงอ่อน บูมใช้แปรงแข็งอ่ะ เลยไปล่อผ้าออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ และอันนี้นะครับ คือของใหม่ศูนย์โลยังไม่ได้ใช้ บูมลองเอามาเปรียบเทียบกันว่า การใช้งาน หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลที่เราใช้ไปอ่ะ กับเนื้อผ้าของใหม่อ่ะ มันจะแตกต่างกันขนาดไหน เพราะว่าเขาบอกว่า เจ้าผ้ากรองรุ่นเนี้ย สามารถใช้กับรถได้ถึงแสนโลนะครับ คือล้างได้สิบครั้ง เออ ตอนนี้บูมก็ จริงๆเขาให้ล้างทุกๆ หนึ่งหมื่น โลอ่ะ แต่บูมเพิ่งมาล้างไง เออ อ่ะ โอเค ก็เขาบอกว่าแสนโล แต่ว่าเราใช้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล นี่ครับ ก็จะได้สภาพนี้ อ่า แต่บูมอ่ะล้างผิดขั้นตอนไปนิดนึง เล่นแปรงแข็งนะครับ มันก็เลยทำให้เนื้อผ้าเสียไปนิดๆหน่อยๆ แต่เราเอาไปส่องแดดอ่ะ มันก็ไม่มีอาการขาดของผ้า มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า แล้วคราวนี้ อันนี้ครับทุกคน อันนี้คือของเดิมศูนย์ Honda นะครับ ไอ้สีเขียวแล้วก็มีแผ่นตะแกรงข้างหลังอ่ะ อันนี้ถ้าคุณเบิกศูนย์มาจะเป็นแบบนี้ สังเกตนะครับ อันนี้บูมใช้แค่พันโลนะทุกคน ย้ำว่าพันโล ยังสภาพนี้ เห็นไหม กับอันเนี้ย หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล นี่สภาพนี้ อันเนี้ยพันโล คุณก็ลองคำนวณเอานะครับว่า ถ้ามีคนบอกว่า หกพัน โลค่อยเปลี่ยน พันโลสภาพนี้แล้วอ่ะ แล้ว หกพัน โลจะขนาดไหน ก็ลองคำนวณเอาดูนะครับ อ่า แล้วก็ลองดูว่า เงินที่จ่ายไปตัวนี้คุ้มไม่คุ้ม แต่ต้องบอกก่อนว่า กองตัวนี้ รอบต้นจะเปิดได้แรงกว่า คือคันเร่งมันจะปาดออกตัวมันจะปาดกว่ากว่าตัวนี้ อ่า แล้วก็รอบปลายอากาศมันจะโฟดีกว่า เนี่ยตัวเนี้ยจะโฟดีกว่า ส่วนนี้ก็แบบรถเดิมๆ เดิมๆ เรียบง่าย ค่อยๆไป ไม่กระแทก ชิวๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกกันว่าอันเนี้ย พันโลสภาพนี้แล้วอะแล้วมันไม่สามารถล้างได้นะครับทุกคน คือตัวเนี้ยไม่สามารถล้างได้ แต่เนี้ยล้างได้ และเขาบอกว่าแสนโล ย้ำว่าแสนโล ซึ่งถ้าคำนวณเม็ดเงินอะคุณลองไปบวกลบกันเอานะครับ บูมไม่อยากบวกในคลิปนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผ้ากรอง ไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเราก็เอาตัวเนี้ยใส่ อันเนี้ยบูมจะเอาไว้ดูว่าเฮ้ยใช้ไปเท่านู้นเท่านี้ เนื้อผ้าตัวเนี้ยมันจะเสียหายขนาดไหน โดยที่เราจะยึดของใหม่เป็นหลัก บูมจะไม่ใส่นะครับของใหม่บูมจะยึดตัวนี้แหละ มาลองดูกัน เป็นการทดลองครับ ของมันต้องทดลองครับทุกคน โอเคครับทุกคน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็มาบอกกล่าว ส่วนรถบอกเลยว่า เดี๋ยวบูมจะทำรีวิวแบบเต็มระบบก่อน แต่ว่าตอนนี้รถบูมมันยังเหลือของแต่งอีกหลายชิ้นนะครับ ที่ เราล้อเสริม บูมเลยยังไม่ทำคลิปรีวิวรถทั้งคันนะครับ มีคนขอเข้ามาเยอะมาก บูมก็อยากทำ เพราะว่าบูมก็อยากทำว่า เก็บไว้ให้เป็น story ของรถคันนี้ เออ เพราะว่าตอน Forza มันไม่มี story แบบนี้เลย เพราะว่าบูมทำจับทำจับทำจับลองผิดลองถูกมาเยอะกับ Forza นะ แต่พอเป็น เอ ดี วี มันก็คือต่อยอดมาจาก Forza มันก็เลยง่ายขึ้น มองออก ทำอะไรมองออกหมดง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับทุกคน การ service รถของบูมในครั้งนี้ก็ประมาณนี้ครับ เตรียมตัวออกทริปพิชิตภาคเหนือครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่า อี พี นี้คนที่ดูจะได้ความรู้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Facebook จะปิดกั้นไหม ก็ไม่รู้อีก เพราะว่าช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นเหลือเกิน YouTube ด้วย ก็ใครที่ได้ดูก็ขอขอบคุณนะครับ ใครที่ไม่ดูก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน บูมไม่สามารถไปนั่งยิง ad ให้ได้นะครับ เงินไม่มียิงครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า ADV350 เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป เราไปเที่ยวให้คุณชม บ๊ายบายครับ